สวัสดีจ้า วันนี้สายบัวพอเพียงมาดูดอกไม้จ้า ยังไม่หายป่วยนะจ๊ะ ยังต้องไปหาหมอทุกวัน วันนี้พามาดูดอกไม้ หอมตื่นมาก็หอมเลย ดอกแก้วจ้า ตื่นมาหอมมากเลย วันนี้ดอกแก้วบานหอมมากเลย เป็นแก้วแคะ ต้นไม่ใหญ่นะ ดอกหอมดีจ้า พามาดูดอกไม้กัน มาดูพืชผักก็หลายคลิปแล้ว ดูดอกไม้กันบ้างดีกว่า พอดีดอกแก้วออกดอกพอดีเลย ดอกแก้วเป็นดอกไม้ที่หอมธรรมชาติ หอมไม่ แบบเหมือนดอกกุหลาบดอกอะไร เขาก็จะหอมในแบบของเขา หอม ธรรมชาติสดชื่น คงจะเริ่มบานยังบานไม่หมดนะจ๊ะ มีดอกสีเหลือง สีขาว สีแดง ตัดกันก็เพลินตาดี เดินมาไม่มี อะไรก็ต้องดูดอกไม้ไปก่อน ปลูกพืชปลูกผักก็ปลูกกันทุกวันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้พักผ่อนจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาดูนะจ๊ะ เข้ามาดูเข้ามาชม ขอบคุณมากนะจ๊ะ ที่อุตส่าห์มาดูมาติดตาม มีอะไรก็ ช่วยเข้ามาติชมได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วยกันดูแลด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมีดอกไม้เหลืองๆ สดชื่นดีนะ นี่ก็ต้นทองอุไรที่ปลูกไว้ก็สูง สูงกว่าหัวเลยนะตอนนี้ ประมาณ 2 เมตรกว่าแล้ว ก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วจ้า นี่ก็ดอกเทียน มีอยู่สีเดียว มันมีหลายสีแต่ว่ามันหมดไปแล้วจ้า ไปไหนไม่รู้หมดเลย